สงคราม 16 วันจีนบุกโจมตีเวียดนาม เมื่อพ.ศ. 2521 ความจริงที่ต้องบอกต่อ ให้ลูกหลานทั้งประเทศได้รับรู้ไว้ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามเวียดนาม ทหารเวียดนามได้ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ อันทันสมัยไว้มากมายทั้งเครื่องบินรบรถถังปืนใหญ่และอาวุธประจำกายซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสุดของโลกในขณะนั้น ทำให้กองทัพเวียดนามแข็งแกร่งขึ้นเป็นอันดับ 3 ของโลก พ่ายแพ้สงครามเวียดนามทหารเวียดนามได้ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ อันทันสมัยไว้มากมายทั้งเครื่องบินรบรถถังปืนใหญ่และอาวุธประจำกายซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสุดของโลกในขณะนั้น ทำให้กองทัพเวียดนามแข็งแกร่งขึ้นเป็นอันดับ 3 ของโลก ทหารเวียดนามจึงมีความกระหายสงครามเป็นอย่างยิ่ง ประกาศยึดลาวกัมพูชาและไทยต่อทันที ในเวลาเพียงไม่นานทั้งลาวและกัมพูชาก็ตกเป็นของเวียดนาม นายพลโวเหมียนเกียบ ผู้บัญชาการกองทัพเวียดนามเจ็บแค้นมาก ที่ไทยยอมให้สหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพและใช้เครื่องบินรบบินขึ้นจากสนามบินอุตภเปาและสนามบินในจังหวัดอุบลราชธานี ขนระเบิดไปถล่มเวียดนามนับหมื่นเที่ยวบิน กองทัพเวียดนามขนอาวุธทุกชนิดที่มี รถถังจำนวนมากมาประชิดชายแดนไทยเป็นแนวยาวหลายร้อยกิโลเมตร นายพลเวียดนามประกาศว่าจะนำทหารเข้าไปกินข้าวที่กรุงเทพมหานคร ให้ได้ภายใน 3 วัน นายกรัฐมนตรีไทยในขณะนั้นคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเรียกประชุมด่วนและขอให้พลเอกชาติชายชุณหวัณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แจ้งไปยังสหรัฐอเมริกาว่าเรากำลังจะถูกเวียดนามบุก สหรัฐอเมริกาตอบกลับมาว่าขอให้เราช่วยตัวเองเพราะสหรัฐเพิ่งถอนทัพจากเวียดนาม ไม่อาจช่วยอะไรได้อีกต่อไป รัฐบาลไทยจึงได้ขอใช้อาวุธที่ยังตกค้างอยู่ที่ไทย สหรัฐอเมริกาไม่อนุญาตให้ไทยใช้อาวุธของอเมริกัน ที่ตกค้างจากสงครามและฝากเก็บไว้ในดินแดนไทย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เรียกประชุมผู้นำเหล่าทัพทันที และถามในที่ประชุมว่าด้วยศักยภาพที่มีอยู่ตอนนี้เราจะสู้เวียดนามได้กี่วัน ผู้บัญชาการทหารของกองทัพไทยตอบว่าประมาณ 4 วัน มากกว่าที่นายพลเวียดนามบอกไว้ 1 วัน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์หันไปบอกกับพลเอกชาติชายที่นั่งอยู่ข้างๆว่า เราต้องรีบไปจีนด่วนที่สุด หลังจากนั้นไม่นานผู้นำไทยก็ได้เข้าพบ โจวเอินไหล นายกรัฐมนตรีของจีน ประโยคแรกที่โจวเอินไหลทักทายพลเอกชาติชายคือ เป็นไงบ้างหลานรัก พ่อของพลเอกชาติชายคือพลเอกผิน เป็นเพื่อนร่วมรบกับโจวเอินไหลในครั้งสงครามเชียงตุง การเชื่อมความสัมพันธ์เป็นไปอย่าง ชื่นมื่นทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราไปให้ความสำคัญกับไต้หวันมากกว่าจีนแผ่นดินใหญ่ รับรองไต้หวันเป็นประเทศ แต่โจวเอินไหลไม่คิดมาก และยังเปิดโอกาสให้ได้พบกับเหมาเจ๋อตุง ประธานพรรคคอมมิวนิสต์ และเติ้งเสี่ยวผิง รองนายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งได้รับการวางตัวให้เป็นผู้นำจีนรุ่นต่อไป เวียดนามวุ่นวายกับลาวและกัมพูชาอยู่2 ปี ในเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2521 เวียดนามยกกำลังพล 400,000 นาย พร้อมอาวุธทันสมัยที่สุดในยุคนั้น เตรียมบุกไทย ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้พันเอกชวลิตยงใจยุทธเดินทางไปจีนเพื่อขอความช่วยเหลือ ตามที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้กรุยทางไว้ เสนาธิการทหารของจีนประชุมกันและแนะนำว่า ควรปล่อยให้เวียดนามบุกเข้ายึดกรุงเทพมหานครก่อน แล้วค่อยส่งกองทัพจีนตามไปปลดแอกให้ แต่เติ้งเสี่ยวผิงลุกขึ้นตบโต๊ะในที่ประชุมแล้วกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า ช่วยเหลือมิตรต้องช่วยให้ทันการ เดือนพฤศจิกายน 2521 เติ้งเสี่ยวผิงเดินทางมาดูสถานการณ์ที่ประเทศไทย และรีบกลับไปทันที หลังจากนั้น2 เดือนในเดือนมกราคม 2522 กองทัพจีนพร้อมกำลังพล 500,000 นาย รถถัง 5,000 คัน เครื่องบิน 1,200 ลำได้เปิดสงครามสั่งสอนเวียดนาม กองทัพจีนเข้าตีทางภาคเหนือของเวียดนามอย่างรุนแรง เวียดนามรีบถอนทัพที่ประชิดชายแดนไทย กลับไปรับศึกจีนจีนรุกไปถึงฮานอยจนทหารเวียดนามเสียชีวิตประมาณ 50,000 นายแต่ทหารจีนก็เสียชีวิตไปไม่น้อยกว่ากัน เวียดนามเสียหายหนัก ทัพเวียดนามต้องถอยร่นถึงชานเมืองฮานอยโดยใช้เวลาทั้งหมดเพียง 16 วัน จีนจึงหยุดตีเวียดนามและถอนทัพกลับ ย้อนไปนานกว่านั้น เมื่อครั้งปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา อยุธยาแตกเสียกรุงให้พม่า ราชสำนักชิงรีบส่งข้าหลวงลงเรือสำเภามาดูสถานการณ์ในไทย และให้รายงานต่อราชสำนักทางปักกิ่งอยู่ตลอดเวลา ในบันทึกภาษาจีนเขียนไว้ว่าจักรพรรดิเฉียนหลงทรงประสงค์จะรู้ข่าวคราวของสยามถึงขนาดกระวนกระวายเรียกประชุมกลางดึกหลายครั้งจะเห็นได้ว่าจักรพรรดิจีนทรงให้ความสำคัญกับสยามเพียงใด ในจดหมายเหตุของราชวงศ์ชิงได้บันทึกถึง ครั้งที่จีนยกทัพตีภาคเหนือของพม่าไว้ว่า ขณะที่กองทัพจีนบุกพม่าจักรพรรดิเฉียนหลงได้ทรงติดต่อกับ เจิ้งเจา สมเด็จพระเจ้าตากสิน หลายครั้งดังนั้น ข้อสงสัยที่ว่าจีนยกทัพตีพม่าก็เพื่อดึงทัพของเนเมียวสีหบดีกลับไป ย่อมจะเป็นจริงเพราะถ้าทัพใหญ่ของพม่า ยังคงอยู่ที่อยุธยากองทัพพระเจ้าตาก ซึ่งมีทหารเพียงหลักพันนายเท่านั้น ย่อมไม่มีทางจะเอาชนะทหารพม่าที่มีเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลย และชาติไทยก็อาจจะหายไปจากแผนที่โลกในปัจจุบันก็ได้ ตลอดระยะเวลาเป็นร้อยร้อยปีที่ผ่านมา เห็นได้ว่าจีนให้ความสำคัญกับไทยมากๆ ในฐานะมิตรประเทศที่มีความผูกพันอย่างแนบแน่น ประเทศไทยมีคนจีนย้ายถิ่นฐานมาอาศัยมากที่สุดในโลก นี่คือคุณูปการที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายทำเพื่อความอยู่รอดของเมืองไทย ที่คนรุ่นหลังไม่สนใจที่จะเรียนรู้ ไม่ต้องรบ สยบด้วยการทูตประเสริฐที่สุด ประเทศจีนช่วยเหลือประเทศไทย ด้วยความจริงใจไม่เคยคาดหวังค่าตอบแทนจากไทยยกเว้นมิตรภาพ ประเทศไทยมีชาวจีนอพยพ มาอาศัยมากที่สุดในโลก มากกว่ามาเลเซีย มากกว่าสิงคโปร์ มากกว่าอินโดนีเซีย ประวัติศาสตร์ไทยที่ไม่ควรลืม